ยังไงก็ฝากชมโฆษณาทางคลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการทำทุนในการทำคลิปต่อไปครับ
ก็สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทเมืองแขกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปราสาทเมืองแขกครับ พอดีเราก็ ชอบแวะมาตอนค่ำนะครับ ผ่านมาที่ไหนก็แวะ นี่ก็พระอาทิตย์ตกนะครับ ครับปราสาท เมืองแขกก็อยู่ที่ ตำบล สูงเนินนะครับเนี่ย อันนี้ก็ เป็น ฐานปราสาทอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ฐานของ ศิวลึงครับ หรือฐานโยนีครับ คือสมัยแต่ก่อนเขาก็ กราบไหว้บูชาครับ เนี่ย ที่เห็นที่เห็นก็เห็นแต่ที่ปราสาทเมืองแขกนี่นะครับ ที่ว่า แยกฐานโยนีกับศิวลึงครับเนี่ย เนี่ย ไม่แน่ไม่แน่ใจครับว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นฐานศิวลึง สมัยแต่ก่อนเขาก็ อันนี้ก็เป็น ทาง ทางเข้าทางทิศเหนือครับเนี่ยเนี่ย ถ้าเราเข้าปราสาทไปทางทิศเหนือ ก็ครั้งนี้ดีหน่อยมีเด็กกับ คนแก่มาเดินครับ ปกติมาคนเดียวครับ แวะมานี่ก็ ออก น่ากลัวหน่อย เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกัน นี่ นี่ครับฐานที่ว่าชั้นๆส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนจะแบบ เข้าไปแล้วก็แบบต้องแบบเหมือนคล้ายๆว่า เคารพครับก้มเข้าไปนี่ครับนี่ครับมันจะชันครับ ปัจจุบันศิวลึงนี่ก็ เอ่อไม่ ไม่เห็นครับโดนโดนหายไปแล้วครับ นี่ครับ แต่ก่อนก็จะเป็นเป็นปางหรือเป็นปราสาทนี่ครับ เขาก็จะมากราบไหว้บูชานี่ครับเป็นแท่ง อ๋ออันนี้จะเป็นแท่ง ฐาน ศิวลึงครับ นี่ครับ สังเกตเขาก็จะ แต่ก่อนกราบไหว้บูชาครับพรมน้ำครับ ก็กราบไหว้เสร็จก็จะมี รางน้ำ ไหลออกไปคล้ายๆว่า ประกอบพิธีการหรือว่าทำน้ำมนต์ครับ คือ แม้แต่ก่อนก็ ศาสนาฮินดูครับ ตอนนั้นก็ยัง นับถือ เทพเจ้าอยู่ครับ เทพสูงสุดก็พระศิวะครับ นี่ครับน่าจะเป็น แท่นของ ฐานศิวลึงครับไปดูข้างใน มีเหรียญด้วย เฮ้ยข้างในมันเป็น ฐานอะไรวะเนี่ย นี่ครับ นู่น ซุ้มประตูโคบุระ ก็ปราสาทเมืองแขกนี้ทางเข้าอยู่ทางทิศเหนือเนี่ย เนี่ยนี่ นะครับ ก็ยังเห็นโครงฐานตัวปราสาทประธานแล้วก็ ซุ้มประตูโคปุระด้านนอกอยู่นะครับ ก็ยัง มีสภาพสมบูรณ์อยู่ครับ ตอนนี้เขาเริ่มล้อมกำแพงไว้ รอบๆแล้วนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็เป็นฐานกราบไหว้ น่าจะเป็นฐานโยนีนะครับ ศิวลึงนี่ก็คล้ายๆก็เป็นอวัยวะเพศชายครับโยนีก็ คล้ายๆเป็นอวัยวะเพศหญิง เนี่ยชันนะครับเนี่ย แต่ก็ดีไม่ค่อยสูงมาก โอ้สมัยแต่ก่อนเขามีกำแพงล้อมรอบครับ อันนี้ก็เป็นก่อด้วยอิฐครับ นี่ครับ นี่ เป็นกำแพง ล้อมรอบครับ นี่ครับอันนี้เราจะเดินเข้า ตัวปราสาทแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้เสาประตูนี้ ยังใหญ่อยู่นะครับครับ แล้วฐานนี่ประกอบด้วยหินทรายเลยครับ โครง โครงหน้าต่างยังยังอยู่ครับนี่ครับก็เป็นคล้ายๆเป็นรูปหวดนะครับ นี่ครับ ก็ยังถือว่า มันเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าอาจจะไม่เป็นตัวปราสาทนี่ครับ ไว้แต่ก่อนก็เป็น เป็นกำแพงนะครับแล้วก็ เป็นหลังคา เป็นรูปคล้ายๆโค้งนะครับเป็นคล้ายๆแบบโค้งประทุนเรือ อันนี้ก็เป็น ฐานปราสาท ของ โยนีอีกทีหนึ่งนะครับ มีซ้ายขวาครับ ก่อนแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนคือเขาเข้ามาเขาก็ จะเข้ามากราบไหว้ ศิวลึงแล้วก็โยนีก่อนครับแล้วก็ เข้ามาด้านในนี่ครับ อันนี้มันมืดแล้วนะครับ ก็ยังเห็นฐานอยู่ครับ รอบๆก็เป็นคลองน้ำครับ เนี่ย มันก็เห็นโครงสร้างแบบนี้มันก็ สวยไปอีกแบบครับ โอ้นี่เป็น เป็นไอ้นี่เลยครับเป็นระเบียงคดครับ กำแพงล้อมนอกนู่นครับตัวปราสาทยังอยู่ครับ แล้วก็จะมี ระเบียงแก้ว อีกทีนึงนะครับก่อนเข้าตัวปราสาทประธาน พอดีมันเหลือแค่ฐานครับนี่ครับ นี่ครับสระน้ำครับนี่ครับเขียวๆนะครับ กลายเป็นหญ้าแล้วครับ นี่ครับ พอนี้ก็แต่ก่อนเป็นคูน้ำนะครับ โอ้โหคูน้ำกี่ชั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็น ระเบียงคด นี่ครับ นี่ก็ยังเป็นร่องรอยของ ทางเดินอยู่เลยครับเป็นอันนี้เป็นหินทรายครับ โอ้ข้างหน้านี่ก็เป็นระเบียงแก้วครับ ล้อมรอบตัวปราสาทอีกที นี่ครับ ก็ มันประมาณอันนี้คือเก่าเลยครับประมาณ ประมาณพศพันห้าร้อยครับเนี่ยครับก็พันกว่าปีแล้วครับเนี่ยครับ โอ้ นี่ครับเสายังยังอยู่เหลือแค่นี้ครับเป็นลายยังเป็นลวดลายอยู่เลยครับ นี่ครับเป็น นี่ครับก็ยังเป็นร่อง ของ เสาไม้อยู่เลยครับนี่ครับ ปัจจุบันมันไม่เหลือครับนี่ นี่ครับเป็นร่องหลุมอยู่ครับ นี่อันนี้คือ เอ่อระเบียงแก้วครับเป็น กำแพงล้อมรอบตัวปราสาทครับ ครับ ไอ้สีแดงๆออกส้มๆนี่ก็เป็น เป็นอิฐนะครับ ก็ถ้าลุงอยู่ลุงเขาก็อธิบายได้ดีเลยครับเพราะว่า เหมือนแกเชื่อว่า มันอายุมากกว่า พันกว่าปี อาจจะถึงสองพันปีด้วยครับเพราะว่า มันอยู่ทับถมกันมาหลายรุ่นนะครับ เนี่ย ข้างในก็มีปางนะครับนี่ครับ เนี่ยด้านข้างของ ตัวปราสาทประธาน มีปางด้านข้างสองปางนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ปางครับ แต่ก่อนเป็นกำแพงกั้นไว้ครับนี่ครับ เข้ามาไม่ได้ครับคือเขาจะเปิดให้เข้ามาก็ต่อเมื่อ มีพิธีกรรมต่างๆนะครับ โอ้นี่ครับยังเหลือ ร่องรอยอยู่ครับ ผสมด้วยอิฐเลยครับนี่ครับ ครับหลังก็ ยังเหลือลวดลายนิดหน่อย เอ๊ะเป็นรูปอะไรเนี่ย รูปนางอัปสรหรือเปล่า นี่ ด้านนอกนู้นก็เป็น คลองน้ำครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปครับนี่ครับนี่เป็นปราสาทประธานครับ เอ๊ะปราสาทมัน มันยื่นออกไปกว้างมากเลย มันก็พอเหมือนได้ดูเลยครับว่าโครงสร้างมันเป็นแบบไหนครับเนี่ยครับ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นของเก่าหมดเลยครับ เป็นหน้าต่างครับเนี่ย นี่ก็ ชั้นในสุดครับ ก็มีแท่นไว้ครับ ถ้าเป็นสมัยนั้นก็ เป็นศิวลึงค์ครับนี่ครับ ฝั่งนั้นก็ยังเหลือแท่นอยู่ครับ แต่ฐานครับนะครับ อุ้ยกำแพงฝั่งนั้นหนามากเลยครับ น่าจะเป็น ห้องอีกชั้นหนึ่งครับนะครับ นี่ครับ ฐานอู้ฐาน ใหญ่มากเลยครับ ก็มีดอกบัวอยู่ครับ นี่ครับ ขนาดข้างในก็ ยังมี สระน้ำรอบเลยครับ แต่ก่อนเป็นคลองน้ำครับ นี่มันฐานกำแพงนี่ครับ ยังเห็นร่องอยู่เลยครับแต่ก่อนก็ อาจจะประกอบไปด้วยไม้ด้วยครับ ฝั่งนี้ยังเหลือฐานอยู่เลยครับ เอ๊ะแต่ฐานแบบค่อนข้างใหญ่มากเลยครับ นู่นทางเข้าครับ พระอาทิตย์ก็ตกแล้วครับเป็นหกโมงแล้วครับ นี่ก็เป็น ระเบียงแก้วแต่เป็นระเบียงแก้วขนาดเล็ก เอ๊ะอันนี้ห้องอะไรนี่ เกาะอยู่นอก กำแพงแก้วนะครับ สงสัยเป็น หอบรรณาลัยครับ ก็ เอาไว้เก็บ คัมภีร์หรือไว้ ทำพิธีกรรมทางศาสนาครับ โอ้ฝั่งนู้น เป็นฐานคล้ายๆลูกมะหวดครับนะครับ เสียดายนะครับเราไม่ได้ดูตอนแบบ สภาพที่มันสมบูรณ์ ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับพระอาทิตย์ตกแล้ว โอ้นี่เป็นประตูทางเข้า เป็นชั้นเป็นชั้นเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ฐาน หรือหอบรรณาลัย เอ๊ยยังเห็นไอ้นี่อยู่เลย นี่ แต่ก่อนน่าจะเป็น เสา หรือ ท่อนไม้ขนาดใหญ่แบบนี้ครับเป็นหลุม ประกอบด้วยอิฐส่วนใหญ่เลยครับ บางช่วงก็แล้วแต่สะดวกครับ หินทรายก็ขนมาเหนื่อยขนมาไกลครับขนลำบาก ก็ทำเป็นอิฐเลยครับ นี่ครับ ก็รายละเอียดปราสาทเมืองแขกเราก็ได้ทำไปแล้วครับ ท่านก็สามารถกลับไปดู คลิปย้อนหลังได้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคูน้ำครับ แล้วครับ นี่มองข้างในเป็นคูปุระนะครับ มันมืดนะครับเนี่ย โอ้เห็นผังสวยมากเลยครับ เป็นของน้ำ ล้อมรอบครับ นี่เป็นฐานอะไร โอ้โห ไปเรา ถ่ายรูปแล้ว โอ้โห มีต้นไม้แล้ว ดูฝั่งนู้นก็มีคลองน้ำ ฝั่งนี้ก็ มีคลองน้ำครับ ฝั่งนู้นก็เป็น บ้านชาวบ้านครับ ลุงน่าจะอยู่นั้น ว่าลุงอธิบายได้ดีเลยครับ นี่ครับโอ้โห โคปุระก็ ยังสวยครับแต่ว่า ดูแล้วขนาดยังยังไม่ใหญ่เท่าปราสาทที่ใหม่ ว่าพี่ใหม่นี่ เฉพาะเสานี่ ใหญ่กว่าคนอีก โอ้โหมีหลายประตู เฮ้ยสงสัยเป็น เป็นหน้าต่าง เอ๊ะน่าจะประตูเอาไว้เป็นทางออกหรือเปล่า ดูครับเนี่ย นี่ก็สูงประมาณน่าจะเป็นเนี่ยครับฐานก็ต้องประมาณ ร้อยห้าสิบเมตรครับเนี่ยดูขนาดครับ ก็มันหนักเอาไปไม่ได้ครับ <laughs> ก็ดีหน่อยครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฐานอีกฝั่งหนึ่งกัน เหมือนกันครับนี่ครับ แต่ ฐานข้างนอกนี่เกาะได้อิฐ นู่น เป็นหินครับ เป็นเศษซากหิน เดี๋ยวเราเดินไปดู มัน มันมันเห็น เห็นน้อยครับมันมัน มันแยกไม่ออกครับว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าถ้าถล่มลงมากองกันก็คือจะพอทราบอยู่ครับ มันจะหายไปไม่น่าหายผมว่ามันน่าจะ เคลื่อนย้ายไปมากกว่า จริงๆ ถ้ายังอยู่มีหินนี่จะมีจำนวนเยอะมากครับ เป็นฐาน เป็น มุกยื่นออกมาเลยครับนี่ นี่ก็เป็นร่อง โอ้อันนี้เขากองไว้เป็นเป็นร่องน้ำเลยครับ นี่ครับเศษสัน เอาไปไม่ได้มันใหญ่หนัก เอ๊ะอันนี้เป็นลวดลายอะไรเป็นฐานหรือเปล่า เฮ้ย น่าจะเป็นรูป รูป โคหรือเปล่าเหมือนพระโคเลยครับ โอ้นี่ยังเป็นฐานที่ยัง สภาพค่อนข้างยังดีอยู่เลยครับ แต่มีค่อนข้างใหญ่เดี๋ยว ลองลองเทียบกับคนดูนะครับ นี่ใหญ่นะครับ เราเริ่มมืดแล้วครับ เอ๊ะ ที่ที่เห็นเนี่ยเป็นเป็น เนี่ยเป็นปราสาทเดียวที่ว่า มีฐานแยกระหว่างศิวลึงกับ โยนีนะครับ อืมสมัยแต่ก่อนครับ นับถือ เทพเจ้าครับ ก็ทำไว้เป็น เทวาลัยครับ สมัยนี้ก็เป็น ศาสนาพุทธก็ สร้างวัดครับอ๋อนี่ยังมีฐานอยู่ครับ ขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับยังอยู่ครับ ดีนะครับฐานยังอยู่ยังถือว่าโอเคครับ บ่อยเรา โห อันนี้กำแพงน่าจะ ไม่น่าจะเป็นหลังคาแล้วครับน่าจะเป็นกำแพงกันไว้เฉยครับ แต่ก็น่าจะ มีความสูงครับ นี่ครับ ถ้ามาทำ พิธีกรรมเมื่อกราบไหว้ก็เข้าทางนี้ครับ ขึ้นไปข้างบนกราบไหว้เสร็จออกไปข้างนอกครับ แล้วก็มาเข้าปราสาท อีกทีหนึ่งครับ นี่ก็ น่าจะเข้าไปเป็น ประตูตรงกลางนะครับ เข้าไปกราบไหว้ ที่ปราสาทประธานเสร็จก็ น่าจะออกประตูนี้ครับ อันนี้เป็นหน้าต่างครับ โอ้โห ก็ยัง สภาพ ยังสวยอยู่ครับ โอ้โห ก็ยังพอได้เห็น โครงสร้างครับเนี่ย ปราสาทเมืองแขกอำเภอสูงเนิน โอ้โห ฐาน ข้างในก็ดีเลยครับนี่ โอ้โหมีคูน้ำด้วย เป็นผังเมืองนี้ ใกล้กับเมืองเสมาเมืองเสมานี่แผนผังดีมากครับ มีเมืองชั้นนอกชั้นในครับเหมือน เหมือนอยุธยาครับไปดูคลิปเก่าเราได้ครับ คือเนินเนินคันดินนี่ มีแบบ สูงมากครับรอบรอบของคลองน้ำครับทั้ง ด้านในและด้านนอกครับโดยเฉพาะด้านนอกนี่สูงมากเลยครับ ครับ ก่อนก็ต้องมีคลองน้ำครับไว้ อุปโภคบริโภคไว้ใช้ครับแล้วก็ ไว้กันข้าศึกด้วยครับนี่ครับ สมัยแต่ก่อนยังไม่มีปืนใหญ่ปืนอะไรเนาะ น่าจะเป็นพวกหน้าไม้กับธนูครับ ยุค คล้ายๆเป็นหอกยุคเหล็กครับ อันนี้ด้านข้างเขาก็เริ่ม ทำกำแพงครับ นี่ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เราก็กลับก่อนครับมืดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ